สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีเมษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 นะคะ ปี 2565 นี้ถือเป็นปีทองของคนลัคนาราศีเมษเลยก็ว่าได้ เป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคนราศีเมษ จะมีดาวใหญ่ๆย้ายราศีหลายดวงที่จะนำความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาสู่ชีวิตของคุณ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่จะส่งผลให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ามากขึ้น มีหนทางใหม่ๆเปิดกว้างมากขึ้น มีโอกาสทางการเงินที่รอให้คุณไปไขว่คว้า ดวงแรกแล้วก็เป็นดวงที่ส่งผลต่อชีวิตของคุณมากที่สุดในปี 65 ก็คือราหู ที่กำลังจะจรมะเร็งลัคนาในวันที่ 30 มีนาคม จะเป็นจุดพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณ สำหรับบางคนก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการพลิกชีวิตชนิด 180 องศากันเลยทีเดียว ในปี 2565 หลังจากเข้าเดือนเมษายนไปแล้ว ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็จะเริ่มเห็นได้ชัดเจนขึ้น จะมีการเปลี่ยนงาน ย้ายงาน เลื่อนตำแหน่ง คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงระบบงานครั้งใหญ่ หรืออาจจะหันไปจับธุรกิจใหม่ หรือจับสินค้าตัวใหม่ แต่ก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแล้วก็จะดีขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น เพราะดาวเสาร์ที่อยู่ในภพกัมมะที่ได้ตำแหน่งเกษตรในบ้านเดิมของตัวเอง เป็นตัวคอยการันตีเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งย่ามใจไปนะคะ เพราะการงานดีแบบดาวเสาร์เนี่ยจะต้องมีความหนัก มีความเหนื่อย ต้องมีภาระรับผิดชอบที่หนักหนาเอาการเข้ามาเป็นส่วนประกอบ ไม่งั้นมันจะไม่เข้ากับ character ของดาวเสาร์ที่มีความทรหดอดทนเป็นเลิศ ใครที่เป็นแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่น่าจะเคยได้ยินคำพูดนี้นะคะ พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ปี 2565 สำหรับคนราศีเมษแล้วก็เป็นแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะ เป็นปีที่ดี เป็นปีที่คุณจะพลิกฟื้นสู่ความเจริญก้าวหน้า แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความหนักและเหน็ดเหนื่อย แต่ก็เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่คุณควรจะยิ้มรับไว้ด้วยความยินดี ก็เหนื่อยแล้วรวยขึ้น จะไม่ยิ้มรับไว้ได้ยังไงล่ะคะ แต่ปีนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกัน จะทำอะไรก็ต้องใช้ความระมัดระวังรอบคอบให้มาก ระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย หรือเป็นคดีความในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินได้ ส่วนดาวดวงที่2ที่จะส่งผลต่อคุณอย่างมากในปี 2565 ก็คือดาวพฤหัส ที่ย้ายออกจากภพลาภะจรเข้าสู่ภพวินาศในวันที่ 8 เมษายน ปี 65 นี่ก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งของชีวิตคุณ เปลี่ยนจากการทำงานออกหน้าออกตา มาเป็นการทำงานด้วยความรัดกุมรอบคอบมากขึ้น ช่วง 3 เดือนแรกของปีที่ดาวพฤหัสยังอยู่ในภพลาภะ เป็นช่วงที่คนราศีเมษจะมีโชคในด้านการเรียนและการทำงาน เป็นช่วงที่สามารถใช้ความรู้ความสามารถที่มี ดึงดูดโชคลาภความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวเองได้ ดังนั้นในช่วง 3 เดือนแรกนี้ ถ้าคุณมีไอเดีย มีโครงการ คิดอยากจะทำอะไร ก็จัดไปให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะยังเป็นช่วงที่คุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านาย และคนรอบข้าง เป็นช่วงที่ทำอะไรก็ยังค่อนข้างที่จะราบรื่นอยู่มาก ทำให้โครงการของคุณสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างได้ง่าย พองานเป็นรูปเป็นร่างหลังจากดาวพฤหัสย้ายแล้ว คุณก็ถอยออกมาอยู่หลังฉาก คอยนั่งบัญชาการ ไม่ก็นั่งนับเงินไป ก็ง่ายขึ้นแล้วล่ะค่ะ ดาวใหญ่ดวงสุดท้ายที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณในปี 2565 ก็คือดาวมฤตยูที่จะเดินหน้าเข้าไปอยู่ในภพการเงินของคุณตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ให้ผลรวดเร็วและรุนแรง ทำให้ปี 65 เป็นปีที่คุณจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เวลาได้เงินมาทีก็ได้เป็นก้อน ใครที่ไม่เคยเจาะช่องทางออนไลน์ก็ควรจะเริ่มให้ความสนใจได้แล้วนะคะ เพราะดาวมฤตยูในภพการเงินจะช่วยดึงดูดโชคลาภทางออนไลน์มาให้กับคุณ ปี 2565 เป็นปีทองที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตของคนลัคนาราศีเมษ เป็นปีที่ดีก็จริง แต่ก็จะเป็นปีที่หนักด้วยเหมือนกัน ก็ขอให้คนราศีเมษทำงานด้วยความมุ่งมั่นจริงจัง ด้วยความแข็งแกร่ง อดทน ใจสู้ วางแผนการเงิน วางแผนการงานให้รัดกุมรอบคอบตั้งแต่ต้นปี แล้วปี 2565 ก็จะเป็นปีทองของคุณอย่างแท้จริงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ